สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้บ่ายแก่ๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้อากาศร้อนต้องได้กลิ่นของเอื้องสายโอโน่คุณผู้ชม มันจะชื่นใจมากเป็นพิเศษสายโอโน่จะออกดอกช่วงฤดูร้อนนะครับนะ วันนี้ได้อะไรสวยๆมาบ้างลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับนะ เอารายการแรกเลยแหละคุณผู้ชม อันนี้เป็น กล้วยไม้ดินนะครับ มีนามว่าจุหลันคุณผู้ชม อันนี้เป็นหน้าตาดอกของเขานะครับนะ เป็นกล้วยไม้ดินที่ค่อนข้างหายากนะครับคุณผู้ชม ไม่ค่อยมีนะ อันนี้มันเป็น กล้วยไม้ดินจุหลันที่ไปขอแบ่งซื้อจากชาวบ้านมาคุณผู้ชม เขาแทบจะไม่ขายละ ช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับนะ นี่กำลังออกดอกหลายช่อเลยนะครับนะ ปลูกอยู่กับดินนะครับ เขาอาศัยอยู่ตามริมน้ำตกคุณผู้ชม ริมน้ำตกนี่จะมีนะครับนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ขุดมานะคุณผู้ชม เขาอยู่ใน ชาวบ้านเขาปลูกใส่ถุงดำไว้พลาสติก แล้วก็ฟื้นหมดแล้ว ออกดอกหมดแล้ว ดอกเขาก็คุณผู้ชม ก็บ่งามปานใดหรอกคุณผู้ชม แต่ว่ามันเป็นพืชที่แบบว่าหายากเนาะ สำหรับท่านที่ชอบสะสมไม้ป่านะครับเนาะ สะสมไม้ป่าที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็หาซื้อได้ยากก็แนะนำนะครับนะ นี่ช่อดอกเขาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรเฟิร์นอะไรอย่างเนี้ย เฟิร์น ผักกูดผีบ้า <laughs> คุณผู้ชม อันนี้ทานไม่ได้นะผักกูดอันนี้นะครับนะ ดอกเขาก็แปลกดีคุณผู้ชม ใครที่มีน้ำตกนะครับนะ มีสวนสวยๆ ชอบสะสมไม้ป่าก็เอาไปปลูกสะสมไว้คุณผู้ชม มันไม่ค่อยมีนะครับนะ อันนี้ขอแบ่งเขามา เขาก็ให้มาแค่2เนาะ ปานกลับไปขอเขาฟรีๆ นี่ก็ขอซื้อเข้ามาอยู่นะ <laughs> ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชม เป็นไม้กอแบบใหญ่แล้ว เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางพลาสติกก็ได้ กระถางดินเผาก็ได้นะครับ มาตรงกลางความอลังการคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเอื้องคำนะครับ เป็นเอื้องคำธรรมดาคุณผู้ชม ไม่ใช่คำหลวงนะครับ เป็นคำดอยมูเซอร์ ติดกับ ขอนไม้คุณผู้ชม ก็คลาสสิก แล้วก็แบบว่ามี ช่อดอกติดมาด้วยเอื้องคำเป็นกล้วยไม้ที่คลาสสิกมากคุณผู้ชม บ้านใครบ่มีนี่คือถือว่าโอ้โห ไม่ใช่นักสะสมแล้วนะ ต้องมีติดทุกบ้านนะ เอื้องคำมาทางเหนือก็จะพบเจอได้เยอะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละคุณผู้ชม แต่กอนี้ก็งามลำใหญ่ใบแข็งคุณผู้ชม แล้วก็มีช่อดอกติดมาด้วยหลายตุ่มเลย หลายก้านเลย แล้วก็มีอะไรเนี่ย เป็นตุ่มๆนี่คือข้าวเหนียวลิงนะครับเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดกับเอื้องเข็มหนูคุณผู้ชมนี่งาม กอนี้ก็งามนะครับนะ มากอใหญ่สุดนี่คุณผู้ชมอันนี้อลังการสุดบ้านใครที่แบบว่ามีพื้นที่กว้างๆนะคุณผู้ชมเอาไปแขวนใต้ต้นไม้เอาไปแบบว่าประดับบ้านนี่นะโอ้โฮใครเห็นนี่คือแบบว่าต้องมองแล้วก็ช่อดอกดกมากคุณผู้ชมนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบเยอะมากตอค่อนข้างใหญ่นะคุณผู้ชมนี่อันใหญ่มากผมไปเดินป่านะครับพานักท่องเที่ยวไปเดินป่า4วันเดินป่า4วันแทบไม่เห็นกล้วยไม้กอใหญ่แบบนี้เลยแหละคุณผู้ชมค่อนข้างหายากนะครับนะใครมีเงินเก็บได้เก็บนะคุณผู้ชมสะสมไว้พวกนี้จะไม่ค่อยมีแล้วแหละมันจะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้คุณผู้ชมถ้าหาไม่เจอนะครับนะนี่เอื้องคำดอกจะประมาณนี้กลีบจะหนาๆนะครับเนาะช่อดอกใหญ่ก้านดอกใหญ่จะไม่บานเหมือนเอื้องผึ้งจะไม่บางเหมือนเอื้องผึ้งเอื้องผึ้งจะบางแล้วก็จะบานไม่ทนแต่ว่าเอื้องคำจะบานทนกว่าอันนี้ก็ rare item สุดๆคุณผู้ชม rare item มากเป็นเข็มม่วงป่านะครับนะติดขอนไม้ผุคุณผู้ชมอันนี้โอ้งามมาก รอ1ใน100คุณผู้ชมเข็มม่วงที่เป็นกอค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็เป็นสีที่แบบว่าหายากที่สุดในบรรดาเข็ม จะมีมากก็จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะจังหวัดอื่นพบเจอได้น้อยนะคุณผู้ชมพบเจอได้น้อยมากแล้วนี่คือเป็นแบบว่าเป็นไม้กอด้วยนะครับนะค่อนข้างหายากนะครับนะสะสมไว้นะครับนะนี่ งามคลาสสิกสุดๆนะครับนะและที่สำคัญก็คือแบบว่าออกดอกแล้วนะครับนะนี่งามคุณผู้ชม ใบเขาอาจจะเขียวนิดนึงเพราะว่าเขาอยู่ในที่ร่มนะครับนะอยู่ในใต้สแลนแล้วก็มาตรงกลางอันนี้ก็เป็นเข็มม่วงแต่ว่าเป็นต้นเดี่ยวนะครับต้นเล็กปลูกใส่กระแตนะครับเฟิร์นกระแตก็เป็นพุ่มสวยดีใบจุดๆนะครับเนาะใบแดงๆหน่อยแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนะคะเป็นอีกหนึ่งตอเป็นเข็มม่วงป่าต้นใหญ่คุณผู้ชม ติดกับเฟิร์นอะไรขนนกปะแล้วก็มีอะไรเอื้องเข็มหนูติดมาด้วยนะครับนะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมเข็มม่วงเป็นเข็มที่หายากนะครับนะสังเกตตามซอกใบจะแทงช่อดอกเต็มเลยคุณผู้ชมนี่นะครับเนี่ยนี่ออกทุกอันเลยให้คุณผู้ชมที่ซื้อไปสังเกตนะครับนะช่อดอกจะเต็มเลยนะครับนะกล้วยไม้ชนิดนี้จะออกดอกฤดูร้อนนะครับนะก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างก็อยู่ได้นะครับนะ อันนี้เป็นเข็มม่วงนะครับนะ ส่วนเข็มแดงเป็นเข็มแดงที่แบบว่าเลี้ยงแล้วคุณผู้ชมมี2กระถางนะครับสังเกตตามซอกของใบคุณผู้ชมออกดอกหมดแล้วนี่แทงช่อดอกมาแล้วนะครับนะช่วงนี้ก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะครับนะเขาจะยิ่ง ออกดอกดกนะครับยิ่งแห้งๆนะโอ้โห ออกดอกฟูเลยแหละ สายคลั่งสั้นแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่มีอยู่ 1 กระเช้านะครับนะ มีอยู่ 4 ลำสายนะครับคุณผู้ชมที่จะให้ดอกนะสายยาวๆเลยนะครับ สีดอกค่อนข้างเข้ม รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็น สายแสดนะครับ วันนี้ได้มา 4 กระเช้าคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเนาะไม่ค่อยได้เอามาขายเลยแหละคุณผู้ชม ไม้ดิบเป็นกำๆไม่ต้องถามหานะครับว่าไม่มีนะครับนะสังเกตตรงส่วนปลายของยอดนะครับนะกำลังแทงตาดอกออกมาเป็นตุ่มๆแล้วแหละนะเอาไปแขวนรดน้ำอันนี้เป็นสายโอโนเผือกนะครับวันนี้มีโอโนเผือกดอกดกมากนะครับนะจะบานไม่บานอยู่แล้วนี่คุณผู้ชมกลิ่นของเขาหอมจริงๆสายโอโนเผือกเป็นสีที่ค่อนข้างหายากกว่าสีชมพูนะสีชมพูก็พบเห็นได้ทั่วไปแต่สายเผือกสายโอโนเผือกก็หายากอยู่นะคุณผู้ชมนี่อย่างกรนี้สายค่อนข้างยาวนะครับเป็นเมตรเลยแล้วก็มีสายที่ให้ดอกเยอะด้วยนะครับ4 ถึง 5 สายเลยอันนี้นี่สายยาวนะครับงามคุณผู้ชม มีอยู่ 4 หรือ 5 กระถางนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ 0882721656 นะครับนะนี่ หอมฟุ้งเลยหน้าร้อนๆแบบนี้ต้องได้กลิ่นของเอื้องสายโอโน่นะคุณผู้ชมมันจะชื่นใจเป็นพิเศษหอมจริงๆผมยืนตรงนี้เนี่ยโอ้โหฟุ้งเลยนะครับนะมารายการถัดไปอันนี้เป็นสิงโตพวงถุงคำติดกับเอื้องเทียนนะครับนี่อันนี้หน้าตาของเอื้องเทียนไม่แน่ใจว่าเป็นเทียนอะไรเทียน2ใบหรือเปล่านะครับนะลำเขาจะเป็นแบบลำลูกกล้วยเหมือนเอื้องผึ้งนะแต่ว่าไม่ใช่เอื้องผึ้งนะครับเป็นเอื้องเทียน แล้วก็อันนี้เป็นเอื้องสายเชียงใหม่นะครับติดกับสายน้ำผึ้งไทยนะครับนะติดกับ กระเช้าสีดาปีกผีเสื้อนะครับอันนี้ปีกผีเสื้อนะครับกระเช้าตัวนี้นะหน้าแล้งเขาจะฟักตัวสิงโตรวงข้าวสีทองติดขอนไม้มี1อันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอื้องเทียน2ใบนะครับติดกับเอื้องเข็มหนูกำลังออกดอกด้วยนี่นะครับนะ เป็นพุ่มสวยเลยเอาไปมัดติดตามกิ่งไม้ง่ามไม้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นพืชป่าแล้งนะครับนะพืชป่าแล้ง ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเอื้องคำน้อยมีอย่างอันนะครับนี่ ลำเล็กนิดเดียวนะคุณผู้ชมติดขอนไม้อันนิดเดียวก็แบบว่ามีดอกแล้วอันนี้ราคา50 บาทมีอันเดียวนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับนะมาฝั่งนี้บ้างคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องสามปอยหลวง คลาสสิกมากต้นแข็งแรงมากรากฟูนะครับนะกอนี้มี3ต้นคุณผู้ชมทรงดีๆเลยแหละเอาไปมัดติดกับต้นไม้นะครับบ้านใครปลูกต้นสักนี่คือเอาไปมัดติดนี่คือแบบคลาสสิกสุดๆนะครับติดกระเช้าสีดาปีกผีเสื้อต้นนี้ก็ทรงดีนะคุณผู้ชมทรงตั้งแบบว่าเป็นนางพญาเลยนะครับนะต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็จะออกดอกหลายช่อสามปอยเป็นกล้วยไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับนะเป็นกล้วยไม้สกุลแวนด้าคุณผู้ชม แวนด้าก็จะเป็นรากอากาศต้นนี้จะเป็นแบบว่ายังไงอะทรงลีลานะครับนะรากฟูรากใหญ่รากอวบนะครับนะเอาไปใส่กระถางก็ได้จะเอาไปมัดติดกับ ต้นไม้ขอนไม้ก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ติดกับกระเช้าสีดานะครับแล้วก็มีอะไรอะติดอยู่ข้างๆนี่คือ สายข้างสั้นป่าตากนะคุณผู้ชมนี่ ก็จะทิ้งใบหมดแล้วแหละสายข้างสั้นป่าตากสีดอกเข้มนะครับข้างสั้นต้องจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับตากเท่านั้นที่แบบว่าสีแบบว่าสวยๆเลยนะครับนะทิ้งใบอันนี้มี2หน่อนะคุณผู้ชมสามปอยกอนี้ติดกับครั้งสั้นนะครับนะอันนี้เป็นสายรวมครับคุณผู้ชม เป็นสาย3สีติดกับเขากวางอ่อนนะครับแล้วก็มีสายน้ำผึ้งด้วยต้นหนึ่งแล้วก็ข้างบนนี้เป็น สร้อยทับทิมนะครับเป็นกล้วยไม้เมืองร้อนที่แบบว่าชอบอยู่แห้งๆแล้งๆก็อยู่ได้นะคุณผู้ชมอันนี้นี่ติดกับเขากวางอ่อนนะครับนะติดต่อเข้ามานะครับอยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้ 0882721656 ช่วงนี้กล้วยไม้กำลังออกดอกแล้วก็ของค่อนข้างที่จะหายากนะเป็นที่ต้องการของตลาดคุณผู้ชมใครมีเงินเก็บได้ก็เก็บไว้นะนับวันก็จะยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะนี่เข็มม่วงเอื้องคำต่อใหญ่ เก็บสะสมว่าปลูกไว้ประดับบารมีนะครับนะนี่อันใหญ่มากคุณผู้ชม ไม่เจอผมไปเดินป่า4วันดูแลนักท่องเที่ยวนะครับไม่เคยเจอเลยใหญ่ๆแบบนี้เข็มม่วงนะครับนะ นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนมาทุกวิดีโอนะครับนะอยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับนะช่วงนี้ของก็จะหายากนิดนึงนะครับนะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอย่าช้านะครับนะไม่มีไม่เยอะคุณผู้ชมมีไม่เยอะ วิดีโอนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ